แซ่บเบิดซุอย่าง มากินนำกันเด้อ มาจ้า แซ่บเบิดซุอย่าง มากินนำกันเด้อ มาจ้า
แต่เห็ด ผักเก็บในสวน บักบวบ ไปเก็บผักอีตู่ไปพ้อบวบ แล้วบักบวบมาใส่อีก ก็เลยกลายเป็นแกงบัดนี้ ที่แรกว่า เฮ็ดกับข้าวรสบ่จัดเด้อจ้ะ ชะอมเด็ดมาก็ใส่หม้อเลย
แล้วก็เห็ดอีหยังดอกขาวๆ เนี่ย ยายทิพย์บ่ฮู้จักชื่อ ทีแรกว่าสิหมกเนาะ ย่างเข้าไปในฮั้วไปเก็บผักใบแมงลัก ไปได้
เสียงเขาเจ้าเจียเหล็ก เฮ็ดงานก่อสร้าง
มาจ้า กินข้าวนำกัน ยายทิพย์จักสิเอิ้นหมก สิเอิ้นเอาะ หรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า มาจ้า กินข้าวนำกัน ยายทิพย์จักสิเอิ้นหมก สิเอิ้นเอาะ หรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า
กันจักคำสองคำ หิวข้าว จักสิเอิ้นแกงสิเอิ้น ยายทิพย์เฮ็ดกับข้าวรสบ่จัดเด้อจ้ะ ถ้าเรื่องเห็ด เรื่องเห็ดไว้ใจยายแต่เห็ด ผักเก็บในสวน บักบวบ ไปเก็บผักอีตู่ไปพ้อบวบ แล้วบักบวบมาใส่อีก ก็เลยกลายเป็นแกงบัดนี้ ที่แรกว่า
มาจ้ากินข้าวนำกันยายทิพย์จักสิเอิ้น หมกสิเอิ้นอ้อ หรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า
ยอดผักปัง เป็นหมกพี่น้องเลยคนน่ะเบิ่งผักเลย เห็นผักก็เลยเก็บลงอีก
บวบมาสองหน่วยกับมาซอยใส่อีกจ้ะพี่น้อง อันดับแรกยายทิพย์ก็ตำบักพริกก่อนเด้อตำบักพริกกับหัวหอมใส่กันเนี่ยเห็นบ่ บักพริกหัว มาจ้ากินข้าวนำกันยายทิพย์จักสิเอิ้น หมกสิเอิ้นอ้อหรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า มาจ้ากินข้าวนำกันยายทิพย์จักสิเอิ้น หมกสิเอิ้นอ้อหรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า บักขามเปียกไปหน่อยนึง ใส่บักขามเปียกไปหน่อยนึง ที่แรกว่าสิหมกหม้อ ก็เลยสิกลายเป็นแกงเอาเจาะใส่น้ำใส่บักขามเปียกหน่อยนึง แซ่บคือเก่าจ้ะเฮ็ดแนวกินบ่ต้องคิดหยังหลายมีหยังใส่ลงไป
บักบวบ ถ้าเรื่องเห็ดไว้ใจยายกันหมกพี่น้องเอ้ยคนน่ะเบิ่งผักยายทิพย์เห็นผักก็เลยเก็บลงอีก
บักขามเปียกไปหน่อยนึง ใส่บักขามเปียกไปหน่อยนึง มาจ้ากินข้าวนำกันยายทิพย์จักสิเอิ้นหมกสิเอิ้นอ้อ หรือสิเอิ้นแกง เห็ดเข็มแพ็คหนึ่งจ้า
ยอดผักปัง
มาเด้อมากินนำกันยั่วๆจ้า ใส่ทุกอย่างที่มีนำฮั้วนำสวนเฮาหั่นล่ะได้เปลี่ยนสภาพไปตามรูปตามกาล
บักบวบ คือ กินข้าว แกงเห็ด แซ่บๆน้ำ มาเด้อจ้ามาเด้อ
หอม ใส่ในหม้อว่าที่ไปอุย่างก็ไปเก็บผักอีตู้ไปพอกบวบก็ได้บักบวบมาใส่อีกผักขาใส่น้ำ ก็เลยสิเอิ้นเป็นแกงพี่น้องยายทิพย์เลยใส่